ควรนะคะ ก็เลยต้องมาอัปเดตกันนะคะว่าวันเกิดที่จะถึงนี้พี่รุจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตัวเองกันบ้างนะคะ รวมไปถึง plan จะไปญี่ปุ่นค่ะ เอ๊ะหรือว่าจะไป birthday นะคะตัวเอ่อวันเกิดตัวเองที่ประเทศญี่ปุ่นที่เขาชอบไปหรือเปล่าค่ะว่าแล้วนะคะ ไปดูพี่รุจผอมลงนิดนึงค่ะเห็นบอกว่าออกกำลังกงออกกำลังกายด้วยค่ะ เอาใจช่วยนะคะศุภรุจสุดหล่อไปดูเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ค่ะ มาทวงของขวัญวันเกิดค่ะ
ผมนะจริงๆแล้วเตรียมไว้ให้
ค่ะเป็น
แต่ว่าไม่เคยเจอพี่แจ๊คเลย
จริงเหรอ
ใช่เพราะไม่ยอมตามเราไงไปตามใครอยู่ไม่รู้
เฮ้ยแต่ช่วงนี้ไม่ได้ตามเลยเพราะว่าเขาอยู่
ผมไม่ได้พูดถึงใครนะ <laughs> ไปดูไปดูป่ะเราคอยไปทีอะไปดูป่ะ
อ้าวเหรอ ร้อนตัวจริงๆแต่ว่าพี่รุจดู ดูแล้วค่ะสองสามรอบ
ชอบไหมเขาชอบไหม
ชอบค่ะพี่รุจดูบ้างยังคะ
เออ ยังไม่ได้ดูเลยครับผม
ต้องไปดูบ้างนะคะ
ได้เลยครับ
อ่าแต่พี่รุจดูแบบผอมลงเปลี่ยนลุคอะไรเงี้ยไหมคะ
จริงๆไม่ได้เปลี่ยนแต่แค่แบบดูแลตัวเองมากขึ้นเฉยๆครับ
อ่าตอมใจไหมคะ
ไม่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 ใช่ คือถ้าตอนใจคงตอนใจไปนานแล้ว
ค่ะ
ก็ก็คงเป็นการดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเวลาที่เราใกล้จะสามสิบแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่า ทำอะไรมันก็เหนื่อยง่ายน่ะอืมเป็นปะเป็นปะ
อ่า สามสิบ อะไรคะ
เป็นปะแบบเวลาที่แบบเราเหนื่อยๆเราทำงานแล้วรู้สึกว่าเราเหนื่อยเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
เป็นมันเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแบบ คืออาจจะรู้สึกไปเองด้วยแหละส่วนหนึ่งว่าเราเริ่มอายุมากแล้ว
ค่ะยัง
ก็ต้องมาดูแลตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายใช่
จะสามสิบแล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
โอ้มันก็
แต่ละแต่ละ
คือเอาง่ายๆว่าอายุเนี่ยนะถึงมันจะเป็นแค่ตัวเลขนะแต่มันก็มีผลเหมือนกันเพราะว่าพอเราแตะสามปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีลงมาสองแล้วไง
อ่า
มันก็จะขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า เราต้องดูแลตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอายุสามสิบหรือสี่สิบหรืออะไรหรือว่าเท่าไหร่ก็ตามครับ
ค่ะจะไปฉลองที่ญี่ปุ่นไหมคะวันเกิดอีกสองเดือนเนี่ยค่ะ
ไม่ไม่ไม่อยู่นี่แหละครับเพราะว่าปีนี้ก็คงจะไปทำบุญเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับแต่ว่าก็มีไปญี่ปุ่นมีแน่ๆอยู่แล้ว
เออค่ะแล้วญี่ปุ่นจะไปตอนไหนคะสรุป
น่าจะตุลาคมครับผมใช่
ไปกับใครบ้างคะ
กับเพื่อนผู้ชายหมดเลยสี่คน ครับเพราะว่ายังหาคนไปด้วยไม่ได้ที่เป็นผู้หญิง
นี่ไงสมัครพี่รุจก็ไม่ให้ไป
ก็อยากให้ไปนะแต่ผมว่าพี่แจ๊คอะลางานไม่ได้หรอก
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะว่าเป็นนักข่าวที่ฮอตที่สุดในวงการบันเทิงของไทยตอนนี้
เวอร์จริงอ่าดูดีมากเออ
อ่าเห็นปะ ดูดีดูดี
ค่ะซิงเกิลใหม่รออยู่อ่ะพี่รุจ
ครับ ผมก็รออยู่เหมือนกัน
อ่า
รอเนื้อ
ก็ยังทำอยู่เนาะ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีไปไหว้พระครับ
อ่า
ที่ฮ่องกง
จริงเหรออันนี้ไปทริปเทิร์ฟ
ปลายเดือนนี้ ไปกับพี่ฟองเบียร์ครับ
อ่า
ก็จริงๆแล้วเขามีเหมือนกับพี่ฟองเบียร์เขามี การไหว้แบบพิเศษของเขาอ่ะ
อ่าค่ะเป็นสูตรเขา
ดังนั้นเนี่ย ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะลองไปไหว้ดูสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าจะทำให้เราแบบเอ่อทำอะไรแล้วแบบมันง่ายขึ้นแล้วก็ชีวิตปัญหาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ทำให้ชีวิตรุ่งเรือง
ค่ะ ดูพี่รุจ ไม่มีปัญหานะดูพี่รุจก็ชิว
มันก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่มันก็เรื่อยๆฮะ
ๆเนาะ
บางทีเรารู้สึกว่าพอเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องลองไป
ค่ะ
ลองไปค้นคว้าหาอะไรเพิ่มเติมดูไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลไม่ว่าไม่ได้ด้วยกลก็ต้องเอาด้วยสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก่อน
เออ พี่รุจ
ใช่
แฟนคลับพี่รุจก็ฝาก
ครับ
ความคิดถึงมาตลอด
ขอบคุณมากครับก็ คิดว่าไม่นานครับน่าจะประมาณสักเดือนสองเดือนนี่แหละได้ฟังกันแน่นอน
คงจะได้
พูดอย่างนี้มาสี่รอบแล้ว
เราจะได้ดูเพลงกันเนาะ
ใช่ครับใช่
ค่ะรักพี่รุจเสมอนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ถึงแม้ว่าผมจะเปลี่ยนลุคไหมคะวันเกิดตัดสั้นไหมวันเกิด
วันเกิดอาจจะอยากอาจจะไม่แน่ต้องผมว่ามันมันจะตัดไม่ตัดเนี่ยมันอยู่ที่เพลง
ค่ะ
อยู่ที่ลูกของอัลบั้มใหม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผม
แฟน แฟน
อยากมีมากเลยอ่ะ
ค่ะล็อกพี่ลอยแล้วตาแบ๊วกันมาก
แล้วก็พูดเหมือนเดิมอยากมีมากเลยเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่า พอมันอายุมาขนาดนี้แล้วถ้าอยากมีอยากอยากมีแค่คนเดียวเลยแล้วก็ให้มันแบบจบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเดี๋ยวจะรอลุ้นนะคะว่าวันเกิดจะมีแฟนหรือเปล่า
ครับ
อ่าก็ ก็ขอให้พี่รุจมีแฟนไวๆด้วยละกันนะคะแต่ว่าพี่รุจผอมลงแล้วหล่อมากเลยนะคะแหมนะคะไม่เป็นไรค่ะไปหาแฟนที่ญี่ปุ่นก็ได้นะคะไปดูกันต่ออีกงานหนึ่งค่ะอยากจะบอกว่าวิ่งลอกนะคะก็เป็นงาน ร้องเพลงที่เซ็นทรัลเวิลด์เสร็จปุ๊บนะคะก็วิ่งตามซีดีไปที่สยามพารากอนค่ะไปโชว์สองเพลงนะคะเต็มๆค่ะแล้วก็ไป